อันนี้คือไซส์ใหญ่ปกติไซส์ใหญ่พิเศษนะครับจุกด้วงนะครับจุกด้วงทุกตัวนะครับนี่ เบอร์เจ็ดน่าสนใจที่สุดนะครับเบอร์เจ็ดคือเบอร์เจ็ดตัวโน้นนะครับนี่ น่าสนใจนะครับเบอร์เจ็ด นี่ครับ อันนี้คือนกเวียดนามเหนือไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆทุกตัวนะครับนี่คือไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ อ่า นี่ครับ เบอร์สิบสามนะหล่อมากนะเบอร์สิบสาม เบอร์เก้า เบอร์สิบ นะครับ หล่อทุกตัวนะครับ นี่ครับเบอร์เก้าร้องนะเบอร์เก้าเบอร์สิบสาม อ่า นี่ครับเบอร์เก้านะเบอร์เก้าหล่อจัดนะครับเบอร์เก้า เบอร์เก้ากับเบอร์สิบสามร้องนะเบอร์เก้านี่หล่อครับนี่ครับเสียงของเบอร์เก้านะครับ
Số chín tốt.
นี่นะครับ
Chín tốt.
อ่าชิ้น โต๊ดใบโต๊ดอ่าใบ
Bảy tốt, bảy tốt,
อ่าใบโต๊ดอ่า
bảy tốt.
นี่นะครับ สวยทุกตัวนะครับ นี่คือไซส์ใหญ่พิเศษนะครับอ่าราคาแรงหน่อยนะครับแต่ตัวใหญ่ที่เมืองไทยแม่แบบนี้หายากนะครับ
Bảy cái con nào?
ไม่น่าจะมีนะครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
Thì nó không không cấu bảy.
ไซส์ใหญ่พิเศษเลยนะครับพวกนี้คือนกคัดพิเศษนะครับ หัว หัวนี่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ จุกโค้งๆนะครับโค้งไปข้างหน้านะครับแหลมๆเลยนะครับ สวยจริงนะครับแบบนี้นะครับ ดูเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับแบบนี้ที่เมืองไทย อันนี้คือจุกด้วงนะฮะจุกด้วงทั้งหมดนะฮะจุกด้วง จุกด้วงไซส์ใหญ่ทั้งหมดนะครับนี่คือ เบอร์เบอร์เจ็ดน่าสนใจที่สุดนะฮะเบอร์เจ็ดดุนะฮะ แล้วก็เบอร์สาม นี่คือจุกด้วงทั้งหมดนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนทักมา จุกด้วงทั้งหมดนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่พิเศษหมดเลยนะครับพวกนี้ เป็นไซส์ใหญ่พิเศษหมดนะครับ อ่า จุกด้วงทั้งหมดนะครับนี่คือจุกด้วงทั้งหมดนะครับ นี่ดูกันเลยครับ จุกด้วงนะครับนี่คือจุกด้วงไซส์ใหญ่พิเศษนะครับตัวใหญ่ๆหล่อๆเลยนะครับแบบนี้เป็นนกที่คัดมาแล้วนะครับ นี่ครับดูฮะ แต่ละตัวนะครับ นี่ครับใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไม่มีตัวไหนเล็กนะครับคือไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับ นี่ครับเบอร์สี่ก็ใหญ่
Chơi á?
อ่า
Con nào đấy?
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดกับเบอร์สองนะฮะน่าสนใจนะเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดตัวนี้นะครับเบอร์เจ็ดอ่า เบอร์สอง เบอร์สิบสอง เบอร์สี่อ่าเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์สามมาไล่ลงมานะครับเบอร์สาม นี่นะเบอร์ก็ number อ่ะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ นี่ เบอร์สิบสี่ครับ เบอร์สิบสามนี่เบอร์สิบสามนะฮะนี่ จุกด้วงทุกตัวนะครับแบบเป็นไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับพวกนี้ อ่า อันนี้คือไซส์ใหญ่ปกติไซส์ใหญ่พิเศษนะครับจุกด้วงนะครับจุกด้วงทุกตัวนะครับนี่ เบอร์เจ็ดน่าสนใจที่สุดนะครับเบอร์เจ็ดคือเบอร์เจ็ดตัวนู้นนะครับนี่ น่าสนใจนะครับเบอร์เจ็ด นี่ครับ อันนี้คือนกเวียดนามเหนือไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆทุกตัวนะครับนี่คือไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ อ่า นี่ครับ เบอร์สิบสามนะหล่อมากนะเบอร์สิบสาม เบอร์เก้า เบอร์สิบ นะครับ หล่อทุกตัวนะครับ นี่ครับเบอร์เก้าร้องนะเบอร์เก้าเบอร์สิบสาม อ่า นี่ครับเบอร์เก้านะเบอร์เก้าหล่อจัดนะฮะเบอร์เก้า เบอร์เก้ากับเบอร์สิบสามร้องนะเบอร์เก้านี่หล่อครับนี่ครับเสียงของเบอร์เก้านะครับ
Số chín tốt.
นี่นะครับ
Chín tốt,
อ่าชิ้น โต๊ดใบโต๊ดอ่าใบ
bảy tốt, bảy tốt,
อ่าใบโต๊ดอ่า
bảy tốt.
นี่นะครับ สวยทุกตัวนะครับ นี่คือไซส์ใหญ่พิเศษนะครับอ่าราคาแรงหน่อยนะครับแต่ตัวใหญ่ไปที่เมืองไทยแม่แบบนี้หายากนะครับ
Bảy nó con nào
ไม่น่าจะมีนะครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
Thì nó không không cấu luôn bảy.
ไซส์ใหญ่พิเศษเลยนะครับพวกนี้คือนกคัดพิเศษนะครับ หัว หัวนี่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ จุกโค้งๆนะครับโค้งไปข้างหน้านะครับแหลมๆเลยนะครับ สวยจริงนะครับแบบนี้นะครับ ดูเลยนะครับไม่มีแน่นอนนะครับแบบนี้ที่เมืองไทย อันนี้คือจุกด้วงนะฮะจุกด้วงทั้งหมดนะฮะจุกด้วง จุกด้วงไซส์ใหญ่ทั้งหมดนะครับนี่คือ เบอร์เบอร์เจ็ดน่าสนใจที่สุดนะฮะเบอร์เจ็ดดุนะฮะ แล้วก็เบอร์สาม นี่คือจุกด้วงทั้งหมดนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนทักมา จุกด้วงทั้งหมดนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่พิเศษหมดเลยนะครับพวกนี้ เป็นไซส์ใหญ่พิเศษหมดนะครับ อ่า จุกด้วงทั้งหมดนะครับนี่คือจุกด้วงทั้งหมดนะครับ นี่ดูกันเลยครับ จุกด้วงนะครับนี่คือจุกด้วงไซส์ใหญ่พิเศษนะครับตัวใหญ่ๆหล่อๆเลยนะครับแบบนี้เป็นนกที่คัดมาแล้วนะครับ นี่ครับดูฮะ แต่ละตัวนะครับ นี่ครับใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไม่มีตัวไหนเล็กนะครับคือไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับ นี่ครับเบอร์สี่ก็ใหญ่ อ่า เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดกับเบอร์สองนะฮะน่าสนใจนะเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนะฮะเบอร์เจ็ดตัวนี้นะฮะเบอร์เจ็ดอ่า เบอร์สอง เบอร์สิบสอง เบอร์สี่อ่าเบอร์สี่นะครับเบอร์สี่เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์สามมาไล่ลงมานะครับเบอร์สาม นี่นะเบอร์ก็ number อ่ะ มานี้เบอร์หนึ่งนะครับ นี่ เบอร์สิบสี่ครับ เบอร์สิบสามนี่เบอร์สิบสามนะฮะ จุกด้วงทุกตัวนะแบบเป็นไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับพวกนี้ อ่า